สวัสดีครับ FC นะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพนะครับขอบคุณบริษัทวาวลีนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับโลกนะครับด้วยความสำเร็จกว่า150 ปีนะครับมีพี่ๆน้องๆถามมานะครับในเรื่องของ ผมจะเปิดอู่ซ่อมรถนะครับโดยที่ว่าไม่มีอู่แต่จะซ่อมนอกสถานที่ได้หรือเปล่าครับ พออ่านปุ๊บนี่ก็รู้สึกว่าเป็นประเด็นนะครับน่าพูดนะครับสนใจเหมือนกันนะครับในวิถีของ ความเป็นช่างซ่อมรถนะครับ ถามว่าได้ไหมผมตอบว่าได้นะครับได้เลยนะครับถ้าเรามีความสุขและก็มีความรักกับการที่เราจะประกอบอาชีพนี้นะครับ ช่างซ่อมรถอิสระนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องมีอู่ซ่อมรถนะครับ มีรถกระบะคันหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมีเครื่องมืออยู่หลังรถนะครับมีอะไรนะครับอะไรเชียงกงก็ได้อะไรใหม่ก็ได้มี แม่แรง ขาตั้งรถนะครับแล้วก็มีในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือพอสมควรนะครับทิ้งไว้หลังรถนะครับ จากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ ติดต่อนะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับ ให้เบอร์โทรไว้นะครับเวลารถมีปัญหาอะไรก็วิ่งนะครับในบริเวณโดยรอบนะครับตอนนี้ถ้าเราไปดูในเรื่องของ เพจต่างๆเนี่ยก็มีนะครับบริการรับซ่อมรถนอกสถานที่นะครับไม่ว่าจะช่วงกลางดึกกลางดื่นนะครับกลางคืนนะครับกลางวันนะครับช่วงเช้ามืดช่วงต่างๆนานาเนี่ยถ้าเป็นบริเวณที่เขารับผิดชอบนะครับเช่นในเขตกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเขาก็จะวิ่งไปให้นะครับไม่ว่า ตอกซอกซอยไหนถนนสายไหนเนี่ยเวลาเราไปเสียเนี่ยปุ๊บก็ไปให้นะครับไปให้นะครับแต่ถ้านอก กรุงเทพเนี่ยออกต่างจังหวัดนะครับก็ต้องดูนะครับว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยผมว่าน่าจะมีนะต่อไปเนี่ยผมว่าจะมีเยอะด้วยนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยสมมติว่ามาชลบุรีเนี่ยอาจจะมีช่างซ่อมรถนอกสถานที่นะครับอาจจะทิ้งเพจไว้ให้แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเวลามีปัญหาผมก็โทรหาเลยปรึกษานะครับเหมือนกับ ในเรื่องของการปรึกษา หมอนะครับปรึกษาทนายความปรึกษาอะไรต่อไปเนี่ยผมมองดูแล้วช่างซ่อมรถเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันโทรปรึกษานะครับ นี่นะครับในส่วนที่1นะครับส่วนที่2ก็มีในเรื่องของเวลาเรารถไปเสียบริเวณ ด้านนอกนะครับบริเวณกลางถนนนะครับบางทีประกันบางตัวเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของศูนย์ฉุกเฉินนะครับการช่วยเหลือนะครับมีรถยกก็ว่ากันไปในวิถีของตรงนั้นนะครับมี2แบบนะครับช่างซ่อมรถนอกสถานที่นะครับบางทีก็จะเป็นช่างจากศูนย์เนี่ยจะไปซ่อมให้นะครับถึงบริเวณ ริมถนนนะครับนอกสถานที่ของศูนย์บริการนะครับจะมีลักษณะนี้ก็มีนะครับแต่เท่าที่ FC ผมถามเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็น อาชีพช่างซ่อมรถอิสระนะครับก็คือไม่ต้องเปิดอู่นะไม่ต้องเอา แม่แรงเอาเข้ามามือเนี่ยทิ้งไว้หลังรถเลยเวลา ใครโทรมาหาก็ไปนะครับขับรถไปเลยนะครับมีทุกอย่างนะครับอะไรหลังรถมีทุกอย่างคุณจะเอาอะไร ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องสายพานกองเครื่องผ้าเบรกดิสเบรก น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแล้วก็มีในเรื่องของแผ่นคลัตช์จานกดคลัตช์มีหมดอ่ะ ก็คือหลังรถเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับทุกคุณจะเอาอะไรมีหมดนะครับไม่ว่าฟิวส์ไม่ว่ารีเลย์ไม่ว่าบล็อกก็แตกมีหมดทุกอย่าง ครับทำได้นะครับทำได้แล้วก็ เห็นนะครับช่างแมคโคร รู้จักกันนะครับรู้จักกันเขาชื่อช่างจักรนะครับ เขาก็เป็นช่างซ่อมแมคโครลักษณะนี้เหมือนกันนะไม่มีอู่นะครับแต่ เจ้าของแมคโครเนี่ยรู้จักเขานะครับรู้จักเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับคือซ่อมทั้งปีอ่ะทั้งปีทั้งชาติอ่ะก็คือเป็นซ่อมแมคโครอ่ะ มีหลายเจ้านะครับรู้จักเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บไอ้ช่างจักรเนี่ยเขาก็วิ่งไปนะครับ เครื่องมือเต็มหลังรถนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ลงแม่แรงไอ้ตัวยกรถไอ้ตัวไอ้ขาตั้งยกรถนะครับแล้วก็อะไรเต็มไปหมดแหละผมไปดูหลังรถเต็มไปด้วยอะไรนะครับก็ต้องลักษณะนี้นะครับก็ต้องเขาเรียกอะไรนะคืออย่างน้อยรถของเราเนี่ยรถกระบะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันเล็กคันใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับขอให้ใส่อะไรได้ใส่เครื่องมือได้นะครับแล้วตัวเราเองก็ไปคนเดียวก็ได้นะครับคนเดียวได้นะครับซ่อมรถคนเดียวได้นะครับอย่าไปบอกว่าคุณต้องมี2คน3คนคนเดียวก็ได้นะครับถ้าคุณไม่มีใครเนี่ยคุณไปคนเดียวเลยนะครับ เครื่องเนี่ยเวลาเปิดฝาสูบเนี่ยหรือเครื่องเนี่ยเอาเครื่องลงเนี่ย อาจจะ เอาฝาสูบลงเนี่ยโดยที่ผมไม่เอาเสื้อสูบลงเนี่ยคนเดียวยังทำได้นะครับ ฝาสูบครึ่งท่อนนะครับคนเดียวทำได้นะครับแล้วถ้าเป็นคนเดียวนี่จะเอาเครื่องลงทั้งเครื่องเนี่ยมันต้องมีเครื่องทุ่นมือนะครับแม่แรงนะครับไม่งั้นเราจะยกไม่ได้เรายกไม่ไหวนะครับยกเสื้อสูบไม่ไหวนะครับก็ต้องมีสมมติว่าถ้ามีเจ้าของรถช่วยได้นะสมมติว่าเราไปซ่อมที่บ้านเขาเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขารื้อเครื่องเนี่ยเปลี่ยน ทำเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนต่างๆนานาเนี่ยถ้าเอาเสื้อสูบลงเนี่ยถ้าเขามีเขาช่วยเนี่ยยกได้นะครับมีในเรื่องของไอ้คานเหล็กแป๊บเหล็กหน่อยนะครับแล้วก็ มีตัวห้อยเครื่องนะครับสามารถที่ยกได้นะเสื้อสูบเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยถ้ายก2คน3คนเนี่ยได้สบายนะครับพอได้อยู่นะครับน้ำหนักก็พอได้ที่จะหามออกมาได้นะครับนี่นะครับในเรื่องของการที่เราจะไปเปิดอู่ซ่อมรถนอกสถานที่โดยที่ว่าไม่มีอู่ซ่อมรถนะครับมีนะครับมีคนทำแล้วนะครับมีคนทำแล้วจากเพจ ในบริเวณกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าสมุทรปราการเนี่ยมีคนทำแล้วนะครับลักษณะนี้นะครับตีหนึ่งตีสองเขาก็ไปซ่อมให้นะครับแล้วคิดค่าบริการก็ไม่แพงนะครับแล้วก็ไม่ชาร์จเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องให้พิเศษกันบ้างนะครับตีหนึ่งตีสองโทรปลุกช่างปุ๊บช่างรถผมเสียมาซ่อมรถผมหน่อยโอ้โหแล้ว อย่างลักษณะนี้ก็ต้องให้ค่าแรงเขาเพิ่มขึ้นพิเศษนะครับซึ่งตรงนี้รับได้นะครับหลายท่านรับได้นะครับขอให้รถผมไปวิ่งได้ใช้ได้นะครับบางคนช่วงเช้ามืดก็โทรไปหาช่างนะครับก็ ช่างก็วิ่งมาซ่อมให้นะครับก็เป็นลักษณะที่ต่อไปเนี่ยผมมองดูแล้วเป็นอาชีพอีกอาชีพนึงนะครับในวิถีของช่างซ่อมรถที่ คือ มีความรู้มีฝีมือติดตัวอยู่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่สะดวกไม่พร้อมที่จะเปิดอู่ซ่อมรถ เองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นผมก็มาซ่อมลักษณะซ่อมอิสระเขาเรียกซ่อมอิสระนะครับสามารถเดินทางไปไหนมาไหนซ่อมได้หมดนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็พวกน้องๆก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะน้องๆที่ผมรู้จักนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันบางทีไปซ่อมที่บ้านเลยนะ ก็คือหมายถึงว่าคุณไม่ต้องเอารถไปอู่เสร็จแล้วเนี่ยคุณโทรหาเลยเสร็จแล้วช่างก็ไปหาที่บ้านเสร็จแล้วเอารถไปจอดเทียบปุ๊บเอาเครื่องไม้เครื่องมือลงเอาแรงขึ้นปุ๊บซ่อมซ่อมซ่อมคุณจะซ่อมอะไรบอกมารื้อทั้งคันนะครับรื้อได้แล้วทำได้ด้วยนะครับในวิธีของช่างที่มีฝีไม้ลายมือนะครับซ่อมได้และเป็นอาชีพต่อไปในอนาคตผมคิดว่าต่อไปเนี่ยพวกเราจะเห็นในเมืองไทยจะเห็นเยอะขึ้นนะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพที่ไม่มีอู่นะครับ สามารถทำได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยเพราะว่าอะไรเพราะความรับผิดชอบไง เพราะช่างลักษณะเนี้ยเขาจะมีความรับผิดชอบในตัวเองนะครับเพราะเป็นอาชีพเขานะครับแล้วก็มีความ ตระหนักรู้นะครับว่าการที่เราจะไปซ่อมรถถึงบ้านเขาเนี่ยเราต้องมีเขาเรียกอะไรความมั่นใจ แล้วก็มีฝีมือ แล้วก็ต้องมีการที่ ความอะไรนะความสะดวกความพร้อมนะครับพร้อมที่จะให้บริการกับลูกค้าเราทุกท่านนะครับโทรมาปุ๊บก็ไปเลยโทรมาปุ๊บก็ไปเลยโทรมาปุ๊บก็ไปเลยพวกผมบางเดือนเนี่ยไม่ได้หยุดเลยนะครับโทรมาตลอดนะอันนี้โทรมาบ้านนี้ก็โทรมาอันนี้พรรคพวกฝูงก็โทรมานะครับเนี่ยเพื่อจะซ่อมรถให้ที่บ้านแล้วบางคนชอบนะครับไปซ่อมรถที่บ้านเนี่ยบางคนชอบนะครับชอบกว่าเอารถมาที่อู่นะครับเพราะว่าการดูแลของเจ้าของรถเนี่ยแต่ละคันเนี่ยเขามีความสุขนะครับคุณไปซ่อมรถที่บ้านเขาแล้วเขามีความสุขผมก็เคยนะครับเคยไปซ่อมรถที่บ้านลูกค้านะครับยกเกียร์นะครับอยู่ที่บ้านเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเอายกแล้วไอ้ตัวค้ำขึ้นมาปุ๊บเข้าไปถอดข้างล่างที่บ้านมีความสุขอ่ะคือเจ้าของรถก็มีความสุขเพราะเห็นทำในบ้านนะครับแล้วก็ไว้ใจกันนะครับไว้ใจมันต้องไว้ใจกันด้วยนะครับลักษณะนี้นะครับเจ้าของรถก็ต้องไว้ใจเราเพราะเห็นหน้าเห็นตาเชื่อใจเรานะครับแล้วก็ไอ้ช่างเองก็ต้องไว้ใจเจ้าของรถด้วยนะครับคืออย่างน้อยก็คืออาจจะต้องคุ้นๆกันสักพักหนึ่งนะครับคุ้นๆกันมาก่อนหรืออาจจะรู้จักกันมาก่อนนะครับแล้วก็ไปซ่อมนะครับแต่ถ้าไม่รู้จักกันก็ซ่อมได้นะครับก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับแค่นั้นเองไม่เป็นไรนะครับโดยความปลอดภัยนะครับของทั้งสองฝ่ายนะครับช่างซ่อมรถไปซ่อมที่บ้านก็ไม่แน่ใจนะครับไอ้เจ้าของรถที่อยู่ที่บ้านปุ๊บจะโทรหาช่างก็ไม่แน่ใจว่าเป็นลักษณะไหนบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอของช่างแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับในวิถีของ อาชีพช่างซ่อมรถอิสระนะครับโดยที่ว่าไม่มีอู่ซ่อมรถถามว่าได้ไหมได้เลยนะครับได้เลยนะครับแล้วก็ทำได้ด้วย แล้วก็ทำได้จริงๆด้วยนะครับไม่มีอะไรที่ หนักหนาสาหัส มันอยู่ที่ความมั่นใจของเรานะครับว่าเราจะทำไหมนะครับแล้วก็มีที่ความ รักนะครับที่จะทำนะครับช่างซ่อมรถมืออาชีพเนี่ยความจริงนี้เป็นไปไม่ยากนะครับถ้ามีความรัก นะครับความเก่งศึกษากันได้นะครับการไม่รู้ศึกษากันได้นะผมไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับก่อนที่จะมาเป็นช่างซ่อมรถนะครับแล้วก็ไม่คิดด้วย จะมาแนวทางนี้นะครับวันหนึ่งพอมีรถปุ๊บเนี่ยเราคิดไปถึงข้างหน้าละ ว่าเราต้องรู้เรื่องรถ นะครับไม่อย่างนั้นเราจะเหนื่อยแล้วเราก็จะลำบากนะครับรถไปเสียกลางทางคุณจะทำอะไรไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณก็ทำไม่ได้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองไม่เป็นนะครับเมื่อตอนที่มีรถใหม่ๆนะครับประมาณสักอายุ20ต้นๆนะครับ ไม่รู้ทำยังไงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไปศูนย์บริการผมก็รออยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอ่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำเครื่องเปลี่ยนกรองแค่นั้นเองนะครับ ทำไม่เป็นนะครับทำไม่เป็นไม่ก็ต้องเปลี่ยนป้ายทะเบียนรถนะครับป้ายหน้าป้ายหลังนะครับยิงน็อตจับ สว่านนะครับที่จะเจาะลงไปเนี่ยทำไม่ได้ทำไม่ถนัดนะครับทำเป็นนะครับแต่ทำไม่ถนัดนะครับหลังจากนั้นปุ๊บก็พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ต้องไอ้นี่เลย ออกมาจากศูนย์ปุ๊บนี่ไปร้านหนังสือนะครับซื้อหนังสือเล่มแรกนะครับ มาอ่านนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ดีเซลนะครับหลักการทำงานของเครื่องยนต์นะครับว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับศึกษานะครับศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์นะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ไป เรียนนะครับหลักสูตรระยะสั้นนะครับสารพัดช่างนะครับแผนกช่างยนต์นะครับไปเรียนอยู่ประมาณสักปีกว่านะครับในเรื่องของเชื่องล่างในเรื่องของดีเซลในเรื่องของเบนซินนะครับแล้วก็ในเรื่องของหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะครับไปเรียนสารพัดช่างนะครับจากนั้นปุ๊บก็ ค่อยๆนะครับเข้าสู่บริการแล้วก็มา รวมกับน้องๆนะครับประมาณ10กว่าคนนะครับมาเปิดอู่ซ่อมรถนะครับด้วยทุนของ ตัวเองนะครับลงไปนะครับด้วย ความตั้งใจดีนะครับแล้วก็ชอบแล้วก็รักนะครับในวิถีของความเป็นรถยนต์นะครับแล้วก็ชอบฟังนะครับชอบฟังกับปัญหา ที่เขาคุยให้ฟังนะครับชอบรู้ปัญหารถยนต์นะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนี้วันนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ ปัญหารถยนต์เนี่ยไม่มีที่สุด นะครับ ช่างคนไหนบอกว่าเก่งที่สุดในเมืองไทยเนี่ย อาจจะพูดได้แป๊บเดียวนะครับพอหลังจากปีหน้า2ปีปุ๊บเนี่ยวิถีของรถเปลี่ยนนะครับความเก่งของเราเนี่ยก็จะหายไปนะครับถ้าคุณไม่ศึกษาไม่ฝนฝายแล้วก็ไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพอรถไฟฟ้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ทิ้งความรู้เดิมๆ นะครับที่เรามีอยู่หายไปนะครับจากนั้นเราต้อง แสวงหาความรู้นะครับศึกษาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับในวิถีของช่างซ่อมรถนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่ถามคำถามนี้เข้ามานะครับทำเลยครับช่างซ่อมรถอิสระนะครับโดยที่ว่าไม่มีอู่ของตัวเองนะครับ สะดวกง่ายอิสระในชีวิตและทำได้แล้วก็มีคนหลายคนทำแล้วด้วย นะครับแล้วก็ การคิดค่าบริการค่าอะไรต่างๆนานาก็ให้สมน้ำสมเนื้อหน่อย แล้วก็รับผิดชอบกับงานนะครับเข้าไปซ่อมครั้งหนึ่งปุ๊บ ต่อไปมีปัญหาก็โทรมาปุ๊บเราก็ไปอีกนะครับไปอีกจนที่เขาไว้วางใจเราก็มีความสุขเราก็มีความมั่นใจที่จะทำรถให้เขานะครับลูกค้าเนี่ยไม่ยากนะครับลูกค้าที่ซ่อมรถกับเราเนี่ยถ้าเราให้ความ ปรารถนาดีให้ความตั้งใจดีนะครับมุ่งมั่นที่จะทำรถให้เขาอย่างมีคุณค่าและมีความสุขแล้วก็มีความสมบูรณ์แบบในวิถีของรถยนต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยอนาคตของเราเนี่ยสดใสนะครับในเรื่องของลูกค้านะครับหลายๆคนก็อยากให้มาทำรถนะครับเป็นนี่เป็นหน่อยรถจะเป็นตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่รถวิถีของความเป็นรถเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนั้นต่างๆนานาเนี่ยจะมีตามมาเรื่อยๆนะครับในวิถีของผู้ขับรถผู้ใช้รถนะครับ แต่รถประมาณสัก5 ปีขึ้นไปเนี่ยปัญหาจะเริ่มเกิดนะครับรถใหม่ๆก็ยังคือ ยังอะไรได้ยังสามารถที่จะเบาใจได้ไร้กังวลได้นะครับพอหลังจาก5 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เริ่มนะครับเริ่มวิถีเขาเริ่มปัญหารถจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผ้าดิสเบรกเบรกเสียงเริ่มดังวิ่งวิ่งไปปุ๊บก็มีเสียงอะไรดังแรงกิ๊ดบริเวณเครื่องยนต์ลักษณะนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้ก็จะเริ่มมีปัญหาต่อไปก็จะแสวงหาช่างซ่อมรถนะครับฝีไม้ฝีมือ ของช่างซ่อมรถเนี่ยแต่ละที่แต่ละทางแต่ละจังหวัดเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับบางคนเก่งนะครับพูดไม่เป็นแต่บางคนพูดเก่งแต่ทำไม่เป็นนะครับ บางคนทั้งพูดเก่งทั้งทำเก่งนะครับแล้วก็บางคนทั้งทำไม่เก่งแล้วก็พูดไม่เก่งนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ก็อาศัยในเรื่องของเวลาเราพูดคุยกันแล้วเนี่ยพอคุยกันได้พอไปกันได้ระยะสายดีนะครับมิตรไมตรีดีก็สามารถที่จะซ่อมรถ ต่อไปด้วยกันได้นะครับอาจจะไปเจอช่างที่ไม่ค่อยได้มีความชำนิชำนาญแต่มีความปรารถนาดีมีความมุ่งมั่นที่จะทำรถให้เราก็สามารถที่จะยอมรับได้นะครับแล้วก็คบกันได้นะครับนี่ครับในวิถีของช่างซ่อมรถ อิสระนะครับโดยที่ว่าไม่มีอู่ซ่อมรถ ทำได้นะครับทำเลยนะครับแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับถ้าทำแล้วเนี่ยเกิดปัญหาอะไรต่างๆนานาก็ เข้ามาพูดคุยกับผมได้นะครับในช่องYouTube นี้นะครับหรือไม่ ทางFacebook นะครับช่างหล่อหัวใจดื้อนะครับของวอลวรีนะครับซึ่งผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของ ช่อง YouTube แล้วนะครับ ผมจะ เข้าไปตอบปัญหานะครับใน Facebook ของช่างหล่อหัวใจลื่นนะครับของวอลวรีนะครับ เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็บ่อยๆนะครับผมต้องไปอยู่ช่องนู้นด้วยนะครับเพื่อที่จะ สร้างความสมดุลนะครับให้กับสปอนเซอร์วอลวรีนะครับที่เขาสนับสนุนนะครับในเรื่องของการสร้างช่อง ช่างซ่อมรถมืออาชีพขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ แบ่งปันความรู้นะครับเล่าสู่เรื่องราวนะครับของรถยนต์เนี่ยให้พวกเราสังคมเมืองไทยผู้ใช้รถได้ฟังนะครับได้แชร์ความรู้ได้แชร์ประสบการณ์นะครับซึ่งผม ก็พยายามนะครับทำให้เต็มที่นะครับนำความรู้ดีๆหลายๆอย่างเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับเพื่อที่จะได้แบ่งปันประสบการณ์ FC ของผมเนี่ยรู้จักผมเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นผมก็ไปถ่ายทอดนะครับเพื่อจะให้พวกเราเนี่ยได้มีความรู้เรื่องรถยนต์นะครับผมไม่เก็บความรู้ไว้คนเดียวแน่ๆนะครับผมจะถ่ายทอดนะครับออกไปนะครับโดยผ่าน FC พวกเราเนี่ยแหละครับเข้ามาให้กำลังใจผมมั่งเข้ามาสอบถามปัญหานะครับเข้ามาแนะนำผมก็มีความสุขนะครับพออ่านคอมเมนต์หาอะไรต่างๆผมมีความสุขนะครับแล้วก็หลายท่านนะครับบางคนไม่เคยเจอกันแต่คอมเมนต์มาเนี่ยให้กำลังใจมากนะครับถ้าเจอกันนะจะต้องกอดคอกันนะครับกอดคอแล้วก็มีความสุขด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ สร้างกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับกับ FC หลายๆท่านนะครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูวิว ในเรื่องของการ พูดปัญหารถยนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการสร้างคำถามขึ้นมานะครับมีเรื่องคุยมีเรื่องเล่านะครับหลายคำถามเนี่ยบางทีผมลืมไปแล้วนะครับ แล้วก็พออ่านปุ๊บโอ้โหลืมไปโอ้โหนานมากเลยนะปัญหานี้ที่เกิดขึ้นกับเรานะครับแล้วบางทีก็ลืมไปนะครับนี่นะครับก็ FC ผมนี่แหละครับที่ตั้งคำถามมาปุ๊บทำให้ผมนึกได้นะครับ ขอบคุณนะครับบริษัทวาวลีนนะครับเป็น ผู้ผลิตสารหล่อลื่นคุณภาพระดับโลกนะครับ150 ปีนะครับแห่งความสำเร็จนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ไปเจอกันนะครับผมแปะ เฟซของช่างหล่อหัวใจลื่นวอลเวอรีนไว้ที่ใต้ YouTube นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นที่ FC ผมเข้าไปในช่อง YouTube ของช่างหล่อหัวใจลื่นปุ๊บเนี่ยจะเจอผมนะครับผมจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเพื่อตอบคำถามพวกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆช่างนะครับแล้วก็พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับทำได้นะครับทำเลยนะครับ ช่างซ่อมรถนะครับอาชีพอิสระนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีอู่ซ่อมรถไม่ต้องมีเลยนะครับเอาของต่างๆไว้หลังรถกระบะเราเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เวลาใครโทรมาก็ไปนะครับ <coughs> ไปซ่อมที่บ้านไปซ่อมที่กลางถนนนะครับไปซ่อมที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยไปเลยนะครับมีสมองนะครับมีฝีมือ นะครับไม่ต้องกลัวนะครับสามารถที่จะสร้างอาชีพได้ในวิถีของช่างซ่อมรถอิสระนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ชื่นชมนะครับ สุดยอดครับในวิถีคิดนะครับขอบคุณครับ